ก็สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝัน จุดที่ผมจะมุ่งหน้าเข้าไปก็คือวัด ป่าห้วยลาด ก็มองเห็นเจดีย์ ศาลาไกลๆครับ เป็นวัดใหญ่อีกวัดหนึ่งแถวอำเภอภูเรือ อยู่ ระหว่าง ทางการเดินทาง ใครใครมาก็แวะเข้ามาเที่ยว มาไหว้พระหลวงพ่อขาวองค์ใหญ่ได้ กำลังจะทำถนนตรงนี้เป็นที่แอ่งมันเป็น อะไรอะที่ ฝนตก แล้วน้ำก็ท่วม อันนี้คือทางเข้าวัดครับ สำหรับชัยภูมิทำเลที่นี่ก็ ภูเรือการันตี วิวทิวทัศน์สวยงาม ยันนี้อยู่ในช่วงโรคระบาดคนก็อาจจะไม่มาหรืออาจจะไม่ให้เข้าครับ เพราะว่าอุทยานแห่งชาติภูเรือเขาก็ไม่ให้เข้า ผมเข้าไปแล้ว อันนี้ก็อาจจะ เหมือนกัน เพราะว่าไม่มีรถนักท่องเที่ยวเลย อาจจะมีมาหย่อมมาหยำ ก็ก็มีคงไม่เยอะครับ เท่าที่ดู ผมก็คงจะให้ดูแต่ข้างนอก เข้าใจว่าข้างบน มีครับ แต่ไม่มีนักท่องเที่ยวมาเอง เดี๋ยวผมจะพาดูทัศนียภาพข้างๆรอบวัดครับ ว่าเป็นยังไง อันนี้จะให้ดูรอบวัดก่อนนะครับว่า ในวัดมีอะไรบ้างน่าสนใจ เจ้าแม่กวนอิม หยกขาว ก็องค์ใหญ่พอสมควร อันนี้จะให้ดู ทางบริเวณรอบวัดไกลๆก่อน ก็เป็นอีก วัดหนึ่ง ซึ่งสวยงามมาก ในการสร้าง เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปดูไกลๆครับ ก็เท่าที่เห็นผูก อันนั้นไว้ก็บางส่วนเขาก็ไม่ได้ให้เข้าแล้วนี่ครับ ผมก็อาจจะไม่ขึ้นไปเลย เพราะว่าเหมือนข้างบนก็ เหมือนจะโดนปิด ให้ดูข้างล่าง <laughs> ประติมากรรมแต่ละอย่าง เขาจะมีเขียนชื่อบอกไว้คืออะไร ผมก็ไม่รู้จัก ผมว่าเขาบอกว่ายักษ์เฟื่องเดิมเป็นยักษ์ที่ดุร้ายทำบาปกรรมในอดีตมามากมาย ตอนนี้รับฟังคำสั่งสอนพุทธศาสนา ก็เลยมาก็คือกับตัวกับใจเป็นเป็นความเป็นคนดี เป็นยักษ์ดีครับ แต่ละ ประติมากรรมมี มีความเป็นมาครับ อย่างอันนี้ก็บอกว่า เมื่อยืนอยู่ต่อหน้าพญานาคราช อ๋อศีลซึ่งมีห้าเศียร เปรียบเทียบกับปฐมคือศีลศีล ศีลห้าเศียรสองเศียรด้านซ้ายและจะอ้าปาก แต่เศียรกลางจะอ้าปากแต่เศียรกลาง กับหุบปากเพื่อแสดงให้เห็นปริศนาธรรมคือ ศีล คือศีลชั้น ข้อสามให้ละเว้นจากการประพฤติผิดในกามครับ ก็คือความหมายของ ประติมากรรมนี้ ส่วน อันนี้ความหมายคือ ลานลานพระจักรราศี เป็นบ่อน้ำขัดสีดำ ขัดหินสีดำรอบๆไหลวนตลอดเวลาเป็นบ่อน้ำวนครับแต่ ก็ต้องใช้กระแสไฟฟ้าเข้าใจว่า ตอนนี้คนไม่เยอะคนไม่มีก็เลย ประมาณนั้น อันนี้จะขึ้นก็ต้องผ่านตรวจจุดวัดกรองบางส่วนไม่ให้เข้าครับอันนี้คือวัดป่าบ้านห้วยลาดมันอยู่ในช่วงภาวะปกติ อันนี้ผมจะมาดูว่าเขาติดประกาศอะไรไว้ เนื่องด้วยสถานการณ์ เก้าทางวัดอาจเปิดปิดศาลาเฉลิมพระเกียรติไม่ตรงเวลาวัดอ๋อก็เปิดปิด ไม่ตรงเวลาครับคือข้างบนนี้ ตอนนี้ก็คือน่าจะขึ้นได้แต่ผมก็คงไม่ขึ้นเพราะว่าข้างในมีพระพุทธรูป หยกขาว องค์ใหญ่ แกะสลักสวยงาม ศาลาสวยมากครับมองมาจากถนนใหญ่เด่นมาก จะให้ดูภายในรอบๆวัด อันนี้ก็ ประติมากรรม ทางโน้นก็เป็นส่วน อาหารเจ อาหารสี่ภาคก็เป็นของทางวัดทั้งหมดครับ เข้าใจว่า ก็รายได้ก็ ยก ให้ทางวัดเลย ให้ดูวิว รอบๆ เห็นทางไกลๆนะครับ สวยงามมาก ภูเขาหัวโล้นก็คือคนทำเกษตรกร เขา เดี๋ยวผมจะซูมให้เห็นให้สุดเลย นะครับ อันนี้คือมาทางเอามาทางวัดแหละ ให้ดูแบบ ไกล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  ไกลเกิน เดี๋ยวให้ดูทางภูเขา พอแล้วครับ อันนี้คือวิว ก็เป็นอีกที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งของอำเภอภูเรือจังหวัดเลยครับ ปกติคนจะเยอะมาก เพราะว่าเป็นเส้นทางผ่าน ส่วนข้างหลังออกไปด้านโน้นก็เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรม อันนี้ไม่ใช่วัดแค่ท่องเที่ยวทำให้คนมาเที่ยวครับ เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรม ของสำนักสงฆ์แห่งนี้อยู่ด้านหลัง ส่วนนั้นคนจะไม่เข้าไปนอกจาก คนที่มาปฏิบัติธรรมถือศีล อันนี้ส่วนของนักท่องเที่ยวก็จะมาถึงจุดนี้ เป็นส่วนใหญ่ อันนี้คือวัดป่าบ้านห้วยลาดครับ พิกัดอำเภอภูเรือ จังหวัดเลยครับ